สวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
สวัสดีจ้า
เป็นจั่งใดเซาป่วยแล้วบ่
เศร้าแล้วจ้า เศร้าไข้แล้ว
อ๋อ เออเซาไข้แล้วว่าซั้นเถาะ
จ้า
ตั้งแต่มื้อพาไปหาหมอมานี่
มือพุ่นละแต่มือพาไปหาหมอ
เออ กินหยวกกินยาซุมื้ออยู่ตั่ว
กินยากันเบาลงเบาลงกินสิเบิดแล้ว
อ๋อ
ใกล้สิหมดแล้วเหลืออยู่ อย่างละสามเม็ดสี่เม็ด
อ๋อ กินอย่างละสามสี่เม็ด กินยาอนามัยว่าซั้นเถาะ
เออ บ่กินอย่างละเม็ดนะเหลืออยู่ในระวังสิบกว่าเม็ด
อ๋อ
สิบกว่าเม็ด
ก็คือเขาให้กิน
เออคันเพิ่นให้กินเบิดเลย
กินเป็นชุดว่าซั้นเถาะ
เขาให้กินเบิดเลย
เขาให้กินเป็นชุดก็ไคแหน่ขึ้นแล้วว่าซั้นเถาะ
เออ ก็ดีขึ้นหลาย ก็ไข้แน่
โอ๊ยเนาะ คันแม่นมา บ่
แม่นโต
คันแม่นบ่มาเห็นนี่ก็สิ
โตบ่พาไปก็สิบ่เซาง่ายแล้ว
โอ๊ย
<laughs>
สิได้เห็นแม่ใหญ่หวดบ่แหล้วเนาะ
เออ <laughs>
เออ สบจังหวะมาพ้อพอดีเนาะ
เออ
คันซั้นมัน
ได้บุญหลายๆเด้
เออคันซั้นคันซั้นสิได้เป็น
อถ้าฝนเด้อ ถือหวยเด้อ
สิได้เป็นม้าลางแม่ใหญ่หวดแหล้วเนาะ
เออ
แยบแม่นเขาเอิ้นม้าลางตั่วหนิ
เดี๋ยวเขาเอิ่นมาล่าง
เออ ไคขึ้นแล้วเนาะ อะแข็งแรงขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นหลายอยู่ อ่ะแข็งแรง
โอ๊ยเนาะ
ดีขึ้นหลายอยู่
แล้วเป็นจั่งใดตอนป่วยอยู่หั้นรึตอนเซาแล้วนี่ฝันดีบ่
ตอน
มันเป็น
ตอนป่วยอยู่กับฝันเห็นแตาพ่อใหญ่
เออ โอ้ ตอนป่วย
ฝันเห็นพ่อใหญ่หมาน
ฝันเห็นแต่พ่อใหญ่หมานว่าซั้นเถาะ
อืมเสียกับบ่นึง
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่หมานสิมาเอาไปอยู่นำบ่รึจั่งใด
วันเนี้ย พ่อใหญ่หมานกับพ่อใหญ่น้อย
โอ
พอมาขอ้กินเหล้าแต่ว่าท่านได้เอาเหล้าให้เพิ่นกินอยู่
บ่ นึกว่าแม่นเพิ่นสิมาเอาไปอยู่นำ
เลข เลขสิออกตัวใดบ่ยังว่า
โอ
ฝัน้เห็นนั่นต้องพ่อใหญ่ น้อยพ่อใหญ่น้อย
เออ โอ้ ฝันเห็นเทิงพ่อใหญ่น้อย
อัน
ฝันเห็นเทิงพ่อใหญ่หมาน
อืมเพิ่น เพิ่นน่ะนั่งเก็บบักทั่วปวดปวดอยู่
เออ
พ่อใหญ่หิวเหล้าแห้งแห้งหลา
เออ
โอ้ยหิวก็จะเฝ้าให้หลานมีเงินก่อนสิสิซื้อให้กินดอกก็เลยว่า
โอ
เพิ่นก็นั่งเก็บบักทั่วงอกงอกอยู่
้ เออ ตอนป่วยอยู่หั้นว่าซั้นเถาะฝัน
เออตอนป่วยเด่นฝันเพิ่นเห็นเพิ่น
อ๋อ บัดเซาป่วยแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ฝันอีกไป
เศร้าป่วยก็ฝัน ฝันว่าอั่น ไปวัด ไปวัดบ้านเฮานี่ฝัน
โอ้ ฝันว่าได้ไปวัดบ้านเรานี่ล่ะว่าติ
ฝันว่าไปวัด เออ ไปวัดวันเฮาไปกินไปทาน
โอ้
กัน
ไปกินไปทานไปทำบุญนี่บ่
อืม ไปทำบุญล่ะฝันว่าไปทำบุญ
โอ้ คนหลายบ่ล่ะอยู่ในฝัน
คนหลายหลาย
โอ้
แน่ เฮ็ด
ครับ
คนหลาย
โอ้ อยู่ในความฝันน่ะว่าคนหลายคักว่าซั้นเถาะ
อัน เออ
หม้องคุณแม่หวดไปทำบุญน่ะ
หลวงหลวงหลวงปู่ล่ะว่า หลวงปู่ล่ะว่าในฝันเนาะ
อืม
บ้านเฮาสิมี แม่ยิ่งตายอีกผู้หนึ่งว่า
โอ้ บ้านเราสิมีผู้หญิงตายอีกผู้หนึ่ง
เออแต่ว่าสิในในฝัน
อันนี้ในความฝัน
อืมแต่ว่าอั่น
โอ้ หลวงปู่หลวงปู่เว้าเลยบ่นี่คุณแม่
เออหลวงปู่เว้า โตกิ่งเพิ่นก็เว้า โตกิ่งเพิ่นก็เว้าโอ้ยปวดหัวเลย
เอ้า โตจริงมาก็ยังมาเว้าอีก
ปู่ก็ยังเว้าอยู่มาบิณฑบาต
โอ้ มาบิณฑบาตปู่ก็ยังเว้าอยู่ว่าซั้นเถาะ
เออว่าอั่น บ้านเฮาบ่มีสิบ่บ่ป่วยผู้เนี่ยแม่หญิงผู้นี้สิบ่ป่วยสิตาย้
โอ
สิตายวาจั่งซี้เพิ่นมาบิณฑบาตเอ้า
อ้าว เพิ่นมาบิณฑบาตน่ะ
คือว่า เออคือว่าจั่งซั้นบัดนี้
คนบ่ป่วยแต่ว่าหั้นสิตายว่าซั้นเถาะ
อืม อืม
ในความฝันก็ฝันได้คือกัน
ม่อม อือ ม่อมเต๋าก็ว่าคือกันแม่แม่ว่าซั่นมาบิณฑบาตเมื่อวานนี้
เออ
อันผมผมน่ะเห็นว่าซั่นเห็นอิหยังแม่หญิงแม่หญิงผู้หนึ่งนุ่งสิ้นมีงามงามแต่ว่า
เออ บ่ต้อง เออ เออหั้นล่ะ
เออสิ้นมีงามงามหัวบ่มี
เออโอ้
คอบ่มี
เห็นผู้หญิงนุ่งซิ่นหมี่งามงามว่าซั้นเถาะ
เออ
อยู่ในวัดน่ะ
คอบ่มี
โอ้ คอบ่มี
อืมแต่ว่าสิ้นมีงามงามว่าแม่ใหญ่สีเต็ง
อืมแต่ว่า ซิ่นหมี่บ่ต้องไปเอ่ยชื่อผู้ใดนอกนั้นบ่แม่นแม่ใหญ่หวดบ่
อืม
ปะสิว่าอีกเดะ เออ
นั่นล่ะนุ่งสิ้นมีงามงามนั่นล่ะ
เออ เออ
ผู้ว่าอั่นอยู่อยู่ก็สิมีคนตายว่าโอ้
อือ เอออยู่อยู่ก็สิมีคนตาย ผู้ใดสิตายก็ช่างเขาเจ้าเถาะ
โหผู้ใดสิตายเนาะก็สร้างเถอะ
บ่ต้องไปเอ่ยชื่อเพิ่นเด้อ
เอาแต่บุญแต่กรรมผู้ข้า
เออ โอ๊ยเนาะ แต่ว่าหั้นความฝันว่าซั้นเถาะ
อืมในฝันซื่อๆ
ในฝัน
เออในฝัน
เออ
ก็สิเป็นจั่งใด
โอ้
อืมฝันว่าจั่งซั้นเนาะ
ฝันว่าจั่งซั้นว่าซั้นเถาะ
อืมฝันว่าไปกินไปทานอยู่วัด
โอ้ ฝันว่าไปกินไปทานว่าซั้นเถาะ
ก็แต่ว่า อืมก็เห็นผัวอยู่
โอ้ เห็นผัวแสดงว่าพ่อ
เห็นพ่อใหญ่อยู่แต่ว่าบ่หัวซากันดอก
เออ แสดงว่าพ่อใหญ่หมานสิมาเอาแม่ใหญ่หวดไปอยู่นำคักคักล่ะนี่คิดว่าเนาะ
อืม บ่ บ่อั่น
เออ คันซั้นบ่ฝัน
บ่บ่บ่หัวซากันดอก
อืม
บ่หัวซากันฝันเห็นอยู่แต่ว่าไปไผไปมันนะ
อ๋อ
อืม ในฝัน
เออ ในฝันว่าซั้นเถาะ
เออไปไผไปมัน
เออ โอ้ อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะ
ไปหาให้ดังอยู่บ่
แต่ว่าก็แปลกเนาะคุณแม่
อืม
แปลกอยู่ว่าติ คือว่าฝันแล้ว ฝัน
อืม
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามาใส่บาตร หลวงพ่ออยู่วัดก็ยังเว้าให้ฟังอีก
หลวงปู่ปู่อยู่วัดยังว่าเนาะ
โอ
อันปู่ละว่าอันบ้านเฮาสิมีคนเสียอีก
้ เออ
เอ้าผู้ใดสิเสียปู่จักแล้วมันเป็นแม่หญิง
เป็นผู้หญิงสิเสียอีก
เป็นผู้หญิงสิเสียอีกผู้หนึ่งว่าซั่นเนาะ
โอ้นี่ แต่ว่าในความฝันคุณแม่หวดนี่ก็คือ
บ่ บ่ได้ป่วยเดะเพิ่นว่า
เออนั่นล่ะ
อืม
เราผู้ผู้ผู้ใดเพิ่นสิเสียเราก็อย่าไปเอ่ยชื่อเพิ่นก็ช่างเพิ่น
แต่ว่าในฝันนี่ เออแต่ว่าในฝันนี่ยายบ่ได้ว่าฝันว่าไปกินไปทานซื่อ
เออ อ๋อ ฝันว่าไปกินไปทานซื่อซื่อ
ๆอืมในฝัน
โอ้นี่ล่ะก็แปลก
ฝันว่าไปวัดซื่อๆคิดว่าก็สิคิดว่าสิมีมีศูนย์อยู่นั่นแหละ
แล้วคิดว่าสิได้เลขตัวใดล่ะบัดทีนี้ มีศูนย์ว่าซั้นเถาะ
อืม
โอ้ ศูนย์อิหยังล่ะคุณแม่
นี่ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่ว่าซั้นเถาะ
อืมแม่หญิงสองเห็นแม่หญิงสองคนคือเก่าเดะ
โอ้ เออ เห็นผู้หญิงสองคนอีกคือเก่า
อืมแม่หญิงอั่นใส่เสื้อสีชมพูสองคนคือเก่า
โอ้ ผู้หญิ
เห็นอยู่วัดบ่เห็นมาอยู่บ้านเรา
เออ บาดทีนี้เห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูอยู่ในวัดว่าซั้นเถาะ
อืมผู้ที่อั่นใหญ่เห็นอยู่บ้านเราฝัน
โอ้ ก็เลยตีเป็นศูนย์สี่สี่
ฝันในฝัน ศูนย์สี่สี่
โอ้ นะครับ ตีเป็นศูนย์สี่สี่เด้อพี่น้อง
เพราะว่างวดนี้มันออกวันศุกร์
โอ้ ออกวันศุกร์อีก
อืมไล่เบิ่งเปียงมื้อนี้ยี่สิบแปด
โอ้
แปด ก้าสามสิบสามเอ็ด
อีกจักมื้อ
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็วันหยังวันอังคารหรือวันหยัง
อ๋อ
มันวันอังคารบ่โอ้วันจันทร์บ่
วันจันทร์ก็สิศูนย์สี่สี่
บ่
วันจันทร์หั้นล่ะ เออ บ่ต้องเอาออกมาดอก
วันจันทร์บ่
เออ ศูนย์สี่สี่
แปด
ว่าติคุณแม่
แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดเด้
อ๋อ
โอ้บ่แม่นวันพฤหัส
อืม วันพฤหัส
ออกวันพฤหัส
ออกวันพฤหัส
เบิ่นเด้วัน
วันพฤหัสเบิ้ลอีก
เออเลขวันพฤหัสเบิ่นเด้กับวันเสาร์หนึ่งสิที่เบิ่นอยู่
อ๋อ ก็วันเสาร์นี่ว่าติ
อืมรู้จักเบิ่น
มันอยากเบิ้ลเนาะ
อืมวันเสาร์
แต่ว่าคุณแม่นี่คิดว่ามักเป็น ศูนย์สี่สี่ นี่ล่ะ
เออศูนย์สี่ก็ของฝันเห็นผู้ตาย
ชุดเดียวนี่ล่ะ ตัวเดียวเลยว่าซั่นเถาะ
ฝันเห็นผู้ตายตัวเดียวเลย
อืม บ่มีตัวอื่นอีกบ่
บ่
อ๋อ มักตัวเดียวคักๆนี่ล่ะว่าติ
นะอืม
ศูนย์สี่สี่ นี่ล่ะ
มักตัวเดียวนะ
โอ้ แสดงว่าฟันธงแล้วเลขตัวเดียวชุดเดียวบ่เบิดเงินหลายตัวนี้เนาะ
บ่
คุณแม่ซื้อไปบาดทีนี้
บ่ได้เสียหลายบ่ทันได้ซื้ออยู่
ซื้อไป ซื้อให้มันได้เด้อบาดทีนี้
อืมทันได้ซื้ออยู่
เออ บ่แม่นบอกแต่หมู่เจ้าของบ่ซื้อเดะ อืม ศูนย์สี่สี่ เด้อพี่น้อง
ศูนย์สี่สี่
คุณแม่หวดเพิ่นฝันดีแล้ว เพิ่นฝันดีคักแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
อืม ศูนย์สี่สี่ก็คิดว่ามันสิเบิ้ลนั่นล่ะ
คิดว่ามันสิเบิ้ลคิดว่ามันสิออกเนาะคุณแม่เนาะ
อืมอืม
เอานะครับก็ขอขอบคุณคุณแม่หวดนะครับ ที่มาเว้าความฝันให้ฟังมื้อนี้นะครับเนาะก็ไคแล้วล่ะเนาะหายเจ็บหายปวดแล้วหายไข้แล้ว
จ้า หาย หายไข้แล้วล่ะจ้ะ
เออสุขภาพก็สิแข็งแรงแล้วล่ะบาดทีนี้
อืม ช่วงให้เศร้าจะให้ได้กินได้ทานน้ำเพิ่น
เออ เออย่า
บ่ได้ไปกินไปทานน้ำเพิ่น
เออให้ได้ไปกินไปทานนำเพิ่น
อืม
นี่ล่ะอยู่ค้ำบ้านค้ำเมืองไปนำลูกนำหลานนี่แหละเซาเจ็บเซาป่วยเด้อคุณแม่เด
อืม อืม้จ้า
อ เอาแข็งแรงแข็งแรงเอาขอขอบคุณคุณแม่หวดนะครับ
อืม อืม